เอาแล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ Vieira ฟรีว่ะทุกคน สวัสดีวันชาวอีฟาอยู่ผมรุเจอเช่นเคยนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปทำการเปิดแพ็ค Vieira กันนะฮะ สนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ สำหรับ Vieira ร่างนี้นะครับหลายคนแม่งกลด่ากันเยอะจัดว่าโอ้โหมา box to box จบจัดเลยพี่ แต่สำหรับผมนะผมเนี่ยโคตรรอคอยร่าง box to box นี่แหละ แต่ปัญหาเดียวนะ ติดอย่างเดียวเลย ดีทุกอย่างยกเว้นสกิลพิเศษ Phenomenal Pass โอ้โหจบเลยนะส่วนพาตินี่อ่ะผมไม่ค่อยอยากได้นะ เพราะว่าร่างนี้106ก็จริงนะเออค่าพลังดีก็จริงแต่ผมมีร่างโฮอยู่แล้วไง ส่วนเอ็ดการ์ดาวิดผมจัดว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดในแพ็คนะ ผมทำคลิปรีวิวค่าพลัง 3 คนนี้ไปแล้วไปดูได้นะครับเอ็ดการ์ดาวิดเนี่ยได้มาคุ้มสุด แต่ว่าอยากได้เล่นสุดอ่ะผมอยากจะได้ Vieira นะแม้ว่าร่างเนี้ยสกิลพิเศษไม่ดีก็ตามแหละ แต่ว่าก็อยากจะเก็บนะครับเพราะว่าตัวมันน่าเก็บไง Vieira แต่เอ็ดการ์ดาวิดถ้าได้มาคุ้มสุดสำหรับคลิปนี้นะ หลายๆ คนเปิดแพ็คเนี่ยอาจจะเตรียมงบมา 5,000 ทองหมื่นทองแต่ระดับผมเปิดอะทุกคน ผมเตรียมงบมาแค่1,000ทองพอแล้วไม่ได้เตรียมงบหรอกอันนี้ทองฟรีด้วยนะ ได้จาก match pass ได้จาก login ได้จากเคลียร์อีเวนต์เดี๋ยวมาลองสูตรลองเชิงอะว่าจะได้ไหมน้องๆ ระดับพี่เปิดอะผมบอกเลย ออก 100%นะครับงบน้อยออกแน่ มาดูครับทองฟรี login มาไหม ของแท้โอ้โห เป็นไงเวลาจบจบพี่บอกแล้วน้อง ระดับพี่เปิดอะไม่ต้องงบเยอะ ทองฟรีก็เหลือเฟือแล้วไง โอ้โห แล้วเสื้อขาวจบเลยพาติถ้าพาตินี่กูร้องเลยนะ เบอร์26โอ้โห เอ็ดการ์ดาวิดตัวตึงสุดในแพ็คโอ้โห บอกเลยว่าเอ็ดการ์เนี่ยผมการันตีนะ นี่แหละคือโคตรสุดโคตรตึงนะ ค่าพลังดี สกิล long reach tackle โคตรดีเข้าไปใหญ่ โอ้โห สุดยอดเลยครับน้องๆ ได้ฟรีอ่ะ โอ้โห จากทอง login อ่ะ จากทองที่มันไอ้100ทองที่มันแจกกัน 30 ทอง100ทองอ่ะ โอ้โห แล้วได้ไฮไลท์มาหนึ่งตัวด้วยนะ โอ้โห โคตรสุดนะ เอาไงดีทุกคน ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี แต่ว่าถ้าหยุดตอนเนี้ย ผมว่าคุ้มแล้วนะ เพราะได้เอ็ดการ์ดาวิดตัวตึงอ่ะ ตึงสุดในแพ็คอ่ะ โอ้โห แต่ว่า Vieira ก็แต่ร่างนี้สไตล์ดีนะ แต่สกิลพิเศษนี่อย่างกากเลย Phenomenal Pass ถ้าสมมติว่า Vieira เป็น long reach tackle ผมว่าผมไอ้นี่ล่ะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมขอแบบหยอดหยอดแล้วกันนะ ผมขอดูตัวที่ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองไปเปิดเพราะว่าเปิดต่อผมว่าผมกลัวไม่คุ้มไง เพราะว่าถ้าแบบจัดแบบงบเยอะๆแล้วเปิดผมว่ากลัวไม่คุ้มเพราะพาตินี่อ่ะการันตีเลยว่าสำหรับผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมใช้ตัวโฮโอเคเดี๋ยวหยอดหยอดอีกสัก100ทอง200ทองดูนะว่าจะได้ไหมหุ้ยถ้าสมมุติว่าเปิดต่อแล้วได้ Vieira 100ทองอ่ะหูบอกเลยคลิปนี้แม่งโคตร masterpiece นะครับสูตรที่ใช้ดูก็เดี๋ยวผมบอกไว้นะ สูตรที่ดูตอนที่ได้เมื่อกี้ก็ผมกดแบบดู 1 2 3 นะ ดูแบบ 1 ที แล้วก็ดูอีกคนหนึ่ง2ที แล้วก็ดูอีกคนหนึ่ง3ทีนะครับ ดูวนแบบนี้ 2 รอบนะครับมาเลย เป็นไงของแท้นะครับโอเค เดี๋ยวลองดู100ทองนี้แล้วกัน ได้หรือไม่ได้นะ ขอแม่งเลยได้ ถ้าได้นี่บอกเลยคลิปนี้แม่งโคตร masterpiece ของช่อง ParujChannel นะครับ งบไม่ต้องเยอะหรอกน้องเปิดแพ็คอะสายฟรีก็ได้ลืมตาอ้าปากนะบางคนบอกสายฟรีนี่โอกาสเล่นยากโอ้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สำหรับพี่น้องๆ เดี๋ยวดู ร้อยทองรู้เรื่องกระเบื้องแตก มาวิ จบแล้วแบบนี้เกลือครับ เรียบร้อยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าร้อยทองแม่งจะออก Vieira หรอกนะโอเคนะน้องๆสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะพอแต่เพียงเท่านี้แหละเพราะว่าไปต่อเนี่ยน่าจะไม่คุ้มแต่ถ้าหยุดตอนเนี้ยโคตรกำไรนะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ผมขอให้ออกง่ายกันทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะเติมเปิดแนะนำเจน้ำการค้าไปจัดกันได้นะสำหรับผมโคตรคุ้มแล้วได้เอ็ดการ์ดาวิดมาแบบฟรีๆอ่ะเอาแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคือเมื่อกี้นี้นะผมกดร้อยทองครับโอ้โหแล้วได้ Vieira นะผมก็เลยรีบกดอัดคลิปนะมันก็เลยแบบกระตุกหยุดแบบหายนะคือไอ้ร้อยทองเมื่อกี้นี้เนี่ยที่ผมเหลืออยู่นะจากตอนเมื่อกี้ที่ผมบอกผมจะไม่เปิดแหละสุดท้ายผมก็ลองเปิดไปแบบไม่ได้อัดคลิปนะมันออกว่า epic แต่ไม่รู้ว่าใครผมก็เลยอัดเนี่ยนะครับโอ้โหเนี่ยแล้วก็มาพากทับเอานะได้ Vieira ครับผมโอ้โหเหลือเชื่อนะนี่เดี๋ยวให้ดูนะไม่ได้ตัดต่อนะต่อเนื่องนะเนี่ยเห็นไหมร้อยทองเมื่อกี้นี้นะที่แบบว่าเหลือจากเปิดไปเมื่อกี้ที่9ร้อยทองได้การดวิดแล้วก็ร้อยทองเมื่อกี้ไม่ได้ใครแล้วก็นี่ครับร้อยทองอีกเมื่อกี้ได้ Vieira สรุปแล้วแพ็คนี้นะผูฉลองครบรอบ30 ปีโคนามิครับแจกฟรี Vieira กับเอ็ดการ์ดาวิดให้ผมอ่ะจากทองฟรีอ่ะโอ้โหคือ โคตรสุดแบบแพ็คนี้คือ masterpiece เลยอ่ะผมบอกเลยแพ็คนี้คือหนึ่งในแพ็คที่ถือว่าขึ้นหิ้งของช่องผมนะใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กดติดตามให้ผมเลยเอาไงดีครับทุกคนเปิดต่อหรือพอแค่นี้เปิดต่อหรือพอแค่นี้โอ้โห หวานเจี๊ยบ